สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแม่แม่นานาพี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับผม
ย่างไม่ไหวั
สวัสดีคร บ
มื้อนี้บ่าวบอแม่นิดคร
สวัสัดีค่ะ
บ
มาหาเห็ดครับผม
พี่ห้อยดินพี่สีครับบ่าวบอยพากันมารอเบิ่งเห็ดครับมื้อนี้ครับ
ครับผม อาบน้
ขามน้ำมาแต่งพูนครับผมพี่น้องเดี๋ยวเห็นน้ำพุ่นครับ น้ำท่วม
น้ำเปล่าว่าบ่แซ่บมันหวานขนาดขิง
สิพากันไปเลาะเบิ่งเห็ดครับ อยู่ดงมื้อนี้สิโศกสิมานบ่ครับผมพี่น้อง
เป็นหวานหวาน ำว่าน้ำเละ
พี่สีกับแม่นิดเพิ่นเห็น พี่น้องเพิ่นเอาออกไปจากดงเป็นหาบเป็นหาบอยู่พี่น้องตาสะอ่อนครับ ตอนเขามาก็เห็นพี่น้องเพิ่นเอาไปกระตาหนึ่งแบบสวดจูนพูนเลยพี่น้องผม
เนี่ยเห็นล่ะ
เฮ็ดคนเฮ็ดบอยบอย
หึหึหึ
นั่นนั่นนั่นเห็นล่ะเห็นล่ะเห็นล่ะเห็นบ่
หึ
บอยบอย
ล่ะ
อุ้ยแม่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 
บอย
เมนเบิดล่ะดิ
บอยบอยบอย
แม่แม่แม่
ว่าแล้ว
บอย
ก็ตาดีแท้
อืมลวกมามันก็เห็นนะลูก
อืม
มองกันนะสีสีมองกันนะต่อไปกันนะ
เอาแม่แม่บ่แม่นมันออกล่ามไปพุ่นบ่
ปุ่นมันน้ำเข้าไปในสวนเนาะ
เก็บเก็บแม่เก็บ
มันเป็นทางนี่บ่
พุ่นนะครับผมขนาดเขาหอดเขาดง
เปื่อยบ่แม่
บ่ท่านได้ยางหอดดงพี่น้องมึงแน่ครับ
บอบอ บ้านเปีย
อาวุโสสิ อาวุโสโอเค ยางหอดดงแล้วพี่น้องผม สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางอย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อครับมาหาเห็ดมื้อนี้ มาสวยก็ให้ได้คือเก่าเด้อปู่ย่าเด้อ ไปครับผมพี่น้องเขาดงเขาดอนแล้วครับ ไปลุ้นน้ำกันครับ สิมีเห็ดบ่ครับมื้อนี้ครับ เพิ่นก็ได้ออกไป ไผมาก็ได้แท้พี่น้อง พิกัดดงอยู่บ้านหนองสร้างเด้อครับผมบ้านหนองช้างน้อย ติดตามกันครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวพ่อเห็ดก่อนครับผมพี่น้อง <laughs> พอแล้วครับพี่น้อง จุ่มละเล็กละน้อย จุ่มละสามสี่ดอกครับผม ถือฝนครับ เก็บไปเฮ็ดสมเนี่ยครับผม บานแห้ง เด็ดออกขาหลดครับ เหลือเพิ่นบ่ครับผมพี่น้องก็ออกหน่อยแท้ โอ้ โห ดอกเดียวพี่น้อง เหลือเพิ่นเอาครับ ดอกหนังโอ้พี่น้อง โอ้ยบาน บานเปิงเซิง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องครับ วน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  วนนะครับ เก็บน้ำกันครับผม
คือหูจักหมองมันเกิด เคยเก็บ
บ่ ที่ได้หลายคักเนาะ
โอ้ยมือว่านนี่เขาเจ้าได้เบิ่งบ่เป็นอยู่นี่นี่แล้ว
หลายแห้ง
เขาก็เคยเก็บอยู่นี่เลยคือหูจักหมองมันลงมา
ห้อย
เฮ็ดก็ ไม่มีเพราะว่าเพเว่อยู่โอ้ยเขาเอามือว่านแต่แม่นนี่แล้วสิว่าเขาได้เป็นหาเขาก็สิได้จังซี่แล้ว
มันเป็นเดินกว้างเลยได้เนาะ
เออ
เขาเจ้าเอาเดินกว้างเลย
เจ้าเอาจนหัวเขาเจ้ามันได้ดอกสองดอก ก็ได้หลายแต่พวกนี้เศษอยู่
ถึกฝนโอ้ย ฝนถึกฝนพี่น้อง
ปลาแดงคง
โอ้ แต่ว่าขาเพิ่นก็แข็งแข็งเนาะคันเพิ่นอันนี้เนาะคันฝนบ่ตกใส่เนาะพี่สี ถือฝนก่อน <laughs> เขาเจ้าเอาบ่หมดครับ มันเหลือดอกตูมนั่นแหละครับคือที่มันบานขึ้นมาครับผมพี่น้อง เจ้าก็ได้ดอกงามแถวเฮาก็ได้ดอก เพอเวอร์พีเวอยู่แท้
น้อมือว่านนี่เป็นตะเรียก
ไผก็
ได้ถือโทรศัพท์เดี๋ยวหาไปหามาเป็นยางอ่อนพวกใหม่เหล่านี้เดี๋ยวเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นว่า ได้คิดว่า
เอาแตกเบิดเทละมอง บานบานเอาไปคั่นสมพี่น้อง เฮ็ดลาง ดีๆครับโอ้ยพันสม
มันโลกก็มันเขามาเหมือนบอกเขามามันเห
มาแม่มาเก็บ
อุ้ยเฮ็ดกอใหญ่ดอก
อืม
ดอกเห็ดก้อใหญ่บ่แม่ ถือฝนพี่น้องเอ้ยฝนตก ใส่เปื่อยอีหลี
อยู่พี่ละครับ เก็บนะบ่าวบอยฟังนั่น
เก็บเลย
โอ้ยมัน
เก็บเอาโหลดแต่ขั้นสมอ่ะ
ดึงกระโดดได้พี่น้องครับ
แม่นดึงเอาเลย
ไอ้สีมันก็บ่เก็บ ไอ้สีมันก็บ่เก็บสีมันยังอันนั้นอยู่ตัวล่ะ
ปาด หมู่นี่คนบ่เห็นแหม
อะไรวะ อะไรนะ
อุ้ย เฒ่าหมด โอ้ยสมะเฒ่าคักแท้ ก็สมะเฒ่ามันอันนี้คักแท้
ร้องเพลงนี่ติล่ะ
ค่อยๆโจมค่อยๆสู้ไม่ใหญ่เกินเด้อ
นั่นน่ะนะ นะบอย
โอ
นั่นน่ะบอ้ยนะ
ย โจมดากย่ายแล้วขึ้นก่อน นะ
อืมก็เสียดาย
ยังไงก็ได้ จะเป็นมานั่งเถาอยู่ในดง อืม
เก็บเอาเลยจะเพราะว่าจะไปทำแหนมน่ะ
อืม โอ้ย
นี่ไงลูก แต่ว่าหนาน้ำเขาเลยดึงเอาดอกมันงามๆนั่น
ยาย โอ้ยสู้ดากไปไงแล้วขึ้นก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 มุนมุน อืม ถือฝนเปื่อยเอเลยพี่น้อง โอ้ยมันอึดมันอยากเท่าก็จะได้บายจ้ะล่ะพี่น้อง
อืม
เธอคือคานเข้ามาจะมากินเห็ดใช่ไหม
อย่ามาแย่งหนูกินเลยค่ะ มันเปียแล้วให้หนูกินเถอะ
เอาดอกบ้าบินบ้าบอยเอาดอกให้เพิ่นกินซะน่ะ
อืมดอกแข็งกว่าทางหุ่นอยู่ตัวละ
มาเด้อขวัญเอ้ย
เห็ดนั่งแหล่ครับพี่น้อง ดอกเลียวครับดอกเลียว ดอกบักง่ายหนึ่ง
ตูนแห้งกับ
นี่หยังนี่คือหน่อยแท้
กรอบเจ๊กๆนั่น
ว่ามันเฮ็ดอิหยัง
แม่น
แม่นอยู่บ่นี่
เนี่ย ดอกน้อยลาย
มันเปีย
โอ้ย เปื่อยเอหลีแล้วบ่
นี่หยังล่ะ
ขี่เก้า ขี่เก้าเขาเจ้าเอาบ่หมดบ่จักแม่นี่ ขี่เก้าเขาเจ้าเอาบ่หมดบ่จักครับ
ว่าหันไม่เห็นกระเท้า
มึงไปเศร้าคูโขบออกมา โอ้ย
เดี๋ยวมันล่มละเนระนาดอยู่นี่
มันลม
มีซ้ายฝนปลาย
มันได้อยู่มากเลย
กับแป้งครับ กับแป้งดอกงามงามพี่น้อง กินเห็ดกับแป้งนี่บ่ เห็ดกับแป้งดอกงามงามพี่น้อง แกงก็คือเห็ดไอ้นั่งแหล่นี่เด้ครับผมพี่น้อง วันนี้เอาเสียมมาแต่ไม่ได้เอามีดมานะครับ ดอกขาวอยู่ดอกขาวอยู่
มาผอมว่างกระโดดง่ายๆแข็งอยู่ดิ
แม่นอยู่ดอกงามอยู่
แข็งอยู่แต่ว่าอันขามันเปียกนะ ขามันยังอันดีดีอยู่ ขาจนผ่าน เอาไปเสียมันปลูกไว้น้ำคำแท้
ปาดคือสิบานคักบานแน่เนาะ
บานเพอเวอร์ เพอเวอร์มัน มันบานผักหลาย
อือ บานเพอเวอร์บานคักหลาย
บานผักหลายกับเพอเวอร์
ปาด
เพอเวอร์อยู่
อืมพี่น้องเบิ่งแน่ อุ้ยคือหมวกแท้ มันแม่นเห็ดปวกบ่พี่น้อง เห็ดปวก อืม ดอกเดียว เหลือใจเด้ว่ะ
เป็นหยัง
ดอกเดียว อืมพี่น้อง
ว่ามันเอาเมื่อไหร่
สวยๆเลยครับ ปุ่นน่ะ โอ้ยชลา
อย่างวะ
เห็ดยังนี่
อย่างวะ
เห็ดยังเหลียงเหลียงไอ้เห่ออยู่นี่พี่น้อง
เฮ็ดหลอกโง่
เห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลืองเพอ
โอ้ยแต่เห็ดละโงกกับบานเพอเวอร์คือกัน
พุ่นน่ะ
สีงามแท้
ถือฝน ปาดดอกหน้าหนาแม่อ้ายพุ่นน่ะ แบบหนาเลย
บ่มีใครมันอีกว่าจักสองสามไข่
อุ้ย
จะไปเบาไป
บานเพอเวอร์อีกแล้วครับผม
เอาบานเพอเวอร์เรียก
เหลืองเออเฮ้ออีกแล้ว
นั่นเหลืองๆคือไปตองนี่ สองดอกก็ได้ไง
สองดอก
งามงามเลยครับ
สิได้คลิปจัก
นี่ครับ ไม่จักเหลืองเออไม่จักบานเพอเวอร์
มีแต่สละเออ
เออ แต่สละเออก็สละเออ พี่น้อง
นะไงไงเออ
อันนี้เพอเวอร์อีกอยู่บ่นี่
นั่นดอกเดี๋ยวไม่ใหญ่
โอ้ย
โอ้
แม่พี่แม่
อืมก็ยังว่าฝุ่น
ทั้งเครื่อง
เก็บมาที่ละลูก
ร้านเพอเวอร์
เก็บมาที่ละ
ชื่นแห้งกันเลยพี่น้อง
เก็บเลยครับ
บานเพอเวอร์
ปูปู ไปต้มสิบ่ได้กินน้ำซุปเลย
ดอกขึ้นไงเถอะเหรอ
แต่ดอกใหญ่ๆยังว่า
ดอกใหญ่อยู่เด้อ
ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อ
หามาโดนมาโดนฝนเนาะ
เนี่ย ย่างไปซ้ายคุณก่อน
อืมฝุ่น นี่ละโน่นแถว
ดอกใหญ่ใหญ่
ฝุ่นข้างหลังฝุ่น มันเต็มโพนข้างบน
แม่ขามันแข็งดีอยู่ได้แม่
ป้าดอกนี่
ใช่
มันหอมพิการ
ป้าพี่น้องเห็ดดอกแตงครับ เห็ดดอกแตงพี่น้อง เอาไปผัดใส่ไข่ผัดใส่วุ้นเส้นครับแต่ว่าเพิ่นออกน้อยหน่อยครับ นี่ ไปผัดใส่ไข่ผัดใส่วุ้นเส้นครับ แซ่บตัวนี้ครับผมพี่น้องท่านเก็บได้ แซ่บแซ่บครับ นะครับ กำลังแตกครับกำลังออก เห็ดดอกแตงกำลังออกไอ้ พุ่น โอ้ยอันนี้แห่งหลายครับผมพี่น้องพี่ พุ่น กำลังออกครับเหลืองเหลืองเอ้ย สมสม
เปื่อยไปฝนครับ
โอ้ยกล่องกระบอกกด <laughs> ตายแล้ว ดึงเอารถครับผม
โอ้มันเปื่อยเบิด พี่จังเขาเขามาที่แรกกันมึง ปลาเนี่ยก็มีสองดอกเปื่อยเบิดเลย
สิเมื่อกับมานบ่
บ่ได้
งาม
จักใส่มันงามเพิ่น
<laughs>
โว้ย
หาดอกงามบ่
เป็น
นี่
หลอกต้มไป โอ้ย ไม่สิไปหอดใส่ระเบิด
นั่นเด็จะเลยไปเลยตัวนี้มันหลายดอกตัว
เย็บแน่แม่สีเอาขอสีทายเด้อ อ่ะเย็บเก็บให้ผม
โอ้ยเจ็บปวด
อ่ะ
เจ็บ
เอาให้เขาก็เอาให้เพิ่น
ดอกเท่าๆกันคือกับคู่กับผู้เฒ่านั่นล่ะ
บัดบัดเก็บแล้วก็ว่ามันคือผู้เก็บผมว่า
เออ
<laughs>
เขาปานคนเก็บ
อยู่หลังต้นไม้ไงนะครับมันสีแบบนี้
เอาแล้วเก็บแล้วบ่เอาแล้วของไว้บน
เอา
เขา
เอา
เอารุ่นเดียวกันเบิดโอ้ย
<laughs> บานเบิดเรา
จำไว้เด้อมันหมึก
โอ้ยมาพอกันตอนที่เมื่อนี่บ่
นั่น มันสวยสวยเถอะ มันคือบ่มาเพ่งเพ่งอยู่ข้างนอกสิ งานอุตส่าห์
คืดงอแต่สิย่างออกจากป่า แล้วก็ย่างขามน้ำพี่น้อง
จ้าดอกพี่น้อง
เฮ้ย เมื่อย เมื่อยเด้ หาไปหามาจนบ่ายแล้วพี่น้อง
นั่งเป็นคาร่า
หาไปหามาจนบ่ายเพ้อเวอ บ่ายสองกว่าสิบ่ายสามแล้วครับ
มากกว่าสิได้มุ่งเนาะ บ่ายสองบ่ายสามแค่สอง
เอ้ย ก็สีซ่าพี่น้องไม่นิดเหรียญน้ำอยู่ตีโป่งอยู่ครับ มันตีโป่งร้อยร้อยเหรียญน้ำแกงอยู่ครับเลย
นุ่งผ้าถุงมามันสิโป่งได้สบอก
<laughs>
ผ้าถุงมาเอาตัว เอาหยังมาโป่งมันสิแปะแล้วนกนุ่งถุงมา
พี่สีเหรียญน้ำแกงก็ร้อยไปน้ำน้ำ
สินอกเขาไม่ทิ้งว่าหรือว่าแล้วสีของงานนี่ว่าสิได้เนาะ
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
อันนมนมอยู่พ่ออยู่ทางไหนนี่
เจ้ามาก่อนข่อยไอ้แสง แต่พี่พี่นี่
เดี๋ยวมาทางไหน
จ้า มุสาไปดงอีคืมมันคือมั้ง
เดินลัดมัน
นี่นี่
บ่ ได้เต็มตาดิ
บู๊ยเต็มตา บู๊ย
อันนี้ขิง
มาพอกันพี่น้อง
ขิงเนี่ยพี่น้อง
จอยก็ไม่
อันดอกมันมันวะ
หัว
หัวมันเออหัวมัน
เอาไปกินกับซุปหน่อไม้
อาจอยครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นแต่หัวเฮ้อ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 อยู่เนี่ยอันนี้
นี่เด้ดิ อยู่ไหนอันนั้นบ่
ป๊า
มันมีจ้อยกับบ่หลายดอกจ้า
ด ได้ปนจ้า
จ้าอันนี้เห็ดไข่ค่ะนี่
เห็ดใครหนึ่งดอก
จ้าเห็ดไข่หนึ่งดอกค่ะ
เอามามามาใส่คัดบ่หูจักเจ้าของเอามาให้ข่อย
หือ
คัดบ่หูจักเจ้าของก็เอามาให้ข่อย ว่าหันจะว่าจังได ฮะ
เอาจังไดฮึ
ฮะ ว่าหันจะว่าจังได
เอาจังไดเนาะ
เอาคิดว่าหันจะว่าจังได
เอาจังไดฮึ ลืมล่ะ
ว่าหันจะว่าเห็ดไข่แม่นบ่
เห็ดไข่
เห็ดไข่เอามาของข่อยคันเจ้าบ่ฮู้จักคนน่ะ
อ๋อ
ข่อยสิเอา
อ๋อเห็ดไข่เหรอตี
<laughs> เห็ดไข่
อ่าเห็ดไข่เท่าคนบอก
เห็ดไข่เห็ดเรา
เห็ดไข่เห็ดเรา
อันนี้เห็ดบาวบอยนะ
จ้ามันก็ได้งามแท้
งามคือผู้เก็บอยู่
บ่โอ้ย ย่าก็บ่เก็บเนาะ
มาพอกันกับมวลหรือตัวครับผมพี่น้องกับอาจอย
เมียนอยู่ค่ะเมียนอยู่ค่ะเมียนอยู่
<laughs>
เมียนอยู่ค่ะ
เราก็จะยิ้มแฉ่งให้เบิ่งเลยครับผม
เอ้ย ได้ได้เบิ่งอยู่ว่าเขาเฮ็ดอันนั้น
ฮะเห็น
ว่า
ยังไว้อ่ะ
นี่แม่นว่าบอยถามแม่ป้าว่าคือว่าจะใส่
มาท่านหมู
แม่นว่าทุกคน
หยังเมียน
ตามหมัน
กระ
ตาหมัน
ก็มีนะ
อันนี้ของยายเสร็จ
กระตาไผ่นี่กระตาอยู่นี่
เออ
กระตาอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนนี่กระตาเจ้าเดียวได้ครับผมพี่น้อง
ตาหมันเจ้าเดียว
ตาเจ้าเดียวกันเบิด
นี่นี่นี่ครับเจ้าของเจ้าของผู้เพิ่นเอาตามาขายครับ
ของตา
มันบ่มันกันนี่แหละครับผม
หมันหมันหมัน ว่าผู้กระตายผู้ผู้ใดก็อันจะคว้ากระตายหลายก็มูเห็นบ่ บางแน่แค่ตาโลนั่น
ใส่ โอ้ยเห็ดตาโล โอ้ยจะกินคำใหญ่หลายเด้อมันสิข้าคอ
ต้องเฮ็ดหวาน
แม่กิดครับ กระตาบ้านเดียวกันนั่นแหละแม่
อืม เป็นตาบ้านเดียวเพื่อน
บ้านเก็บเห็ดตัวละดอกง่ายเปิ้งเปิ้ง
ปาดพ่อเฮ็ดบานี่
เฮ็ดหยังล่ะ
อ้าวจุ่ม
ปวกปวก
ใส่
นี่ดอกเดียว
ดอกเดียวนี้
ป้ามันดอกงามเนี่ย
อุ
ดอกเดียว้
ย
บ้าวบอยว่า
สีดอกเดียว
นี่ดอกเดียว
สีบ้าวบอยว่าป้าไม่เอาอย่างนั้นเนาะ
มันสิขึ้นอยู่ว่าจาก
เป็น
มันก็น่ะสีมันก็มีดอกเดียว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งที่ละนี่
อันนี้ก็จับ
ไปเก็บไปได้ดอกเดียวสิได้สูตรอุบาทเด้
เฮ้ย
<laughs>
ดอกเดียวเนาะ
เกิดไปเก็บไปเก็บไปเห็ดดอก
โอ้ฝนมาเกิดอยู่ข้างเทน่า
หญิงป่า
อันก็จะมาเก็บเป็นคนเป็นหมูอยู่หมูบักใหญ่หนึ่งก็มาเฮ็ดดอกเดียว
หมูแต่คน
เอาเขาเอา
เออ
เก็บดอกเดียว
ดอกเดียว
ได้ก็
มันมืด
อ่ะ อ่ะสรุปเก็บน้ำกันนะ
จะมาสรุปน้ำเนี่ย
แต่รูปแหละเทศกาลนี่เด้อ
<laughs> มาแม่แม่
โอ้ยผลงานการหาเห็ดครับพี่น้องครับ
<laughs>
มา
ใส่บ่สุแนวเด้อ
ได้สุยางสุแนวครับ
ขายแม่กิดเนี่ย
อันนี้ก็เห็ดตาโลตาสวดนี่ขิงปลาครับ
อีน่าได้ต้นอีหยังขิงโอ้ ขิง
ปืดอีแม่เราก็ได้อยู่พุ่นน่ะ
มันบานแล้วพี่น้องครับ เห็ดปวกบานแล้วนะครับ
แม่เราก็ได้กินอยู่
วันนี้
นี่แต่อันบานบาน
กับสีผ้ากันขามน้ำครับล่ะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซีขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
สอดได้ตั้งสิ
ของไม่
เบิ่งครับผมพี่น้องครับวันนี้ทีมงานทุกคนก็
เปิด นี่ เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ได้เฮ็ดกันทุกคนอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับผม
สิมาดอยก่อนบ่
ไอ้ไม่จอยผมเป็นนางเอกนะ
พี่น้องนี่ ไปยืนไปยืนอยู่หน้าบ้าน
เออไอ้ไม่จอยไปควักเอิ้นแขกบ่
เออ
ฝนตกก็บ่หยุด
ครับผมกระฝนตกพี่น้องก็นี่บัดนี้ก็สิพากันลอยน้ำแกงไป
โอ้หัวมวน
เขาสิว่าย่านแกว่างบ่
พูนครับพุ่นเดี๋ยวเห็นน้ำแกงนู่นครับสิพากันลอยข้ามมานี่ครับผมพี่น้อง ครับผมขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอเอาไว้สำนีสกอนครับพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ้ายแม่กิดเราบ่ได้อันเฮ็ดนั่นเอาเอาให้แม่กิดนะ
เอาออกโหลด
บ่บ่บ่ไม่คิดบ่ได้จะได้มื้อเช้าไม่คิดได้บักหลายนึง
อันอันนะ เจ้าเจ้า
สูเหลก่อน
มื้อเช้านี่เราได้เต็ม
บ่มางานเบิ่งหนัง
แต่กับ
กระตาหน่อยนี่
มันจังหวะยางพาไปนี่
อืม
บ่
แม่จิตได้อยู่แม่จิตหนึ่งแล้วเด็กน้อยเขามาดูก็เลยมาน้ำเขาซื่อ
น้ำ ย่างไปนี่
ทีมงานหาเห็ดครับคุณนะ
อืม หากินหมานทุกคนครับผ
มาหาเห็ดจ้า
ม เมื่อไหร่ <laughs> จักเฮ็ดตาอิหยังขมูเพิ่มอีก
เข้าเสียเอาไปอยู่สมองคือเอาให้
ดอกดอก
มีกันที่นานมาต้มมาม่าได้แต่ของกะว่าอยู่
ให้เราเด้อเฮ็ดนั่น เห็นบ่
หมอใหม่เด้อ
ให้เราเด้อเฮ็ดนั่น
จ้า
ของมาบ่อยหรือตาตาเป่า <laughs> หรือแต่เตาปลา
หมอใหม่แม่โอ้ย
เจ้าก็มาลองคิดอีกแน่